มีหลักไวยากรณ์ต่างๆที่สำคัญเช่น การใช้ verb to do verb to be verb to have modal verb tense linking verb เป็นต้น โอเคครับมาต่อในหน้า 57 กันเลยนะครับผม ลูกเกมบอกว่าไปก่อนนะครับขอบคุณครับโอเคครับผม โชคดีนะครับ หน้า 57 ครับผม นี่คือภาพหน้า 57 นะเนื้อเรื่องมันไม่ค่อยชัดคุณครูก็ไปหาที่ชัดมานะครับนะก็โอเคมาแปลกันแต่ฟังเสียงก่อนนะครับมีคลิปเสียง
Unit 8. Nice House. Pages 56 and 57. New Language.
Bedroom. Bed. Closet. Bathroom. Mirror. Shower. Kitchen. Stove.
อันนี้เป็นคลิปเสียงต่อเนื่องมาจากหน้า 56 นะครับนะ
Refrigerator. Dining room.
ยังไม่ถึงส่วนที่เป็น My Bedroom นะครับ
Table. Chair. Living room. Sofa. Lamp. Armchair. Rug. Garden. Flowers. Garage. Car.
Prepositions.
Next to. Between. On. In. In front of. Behind. Under.
Mike's bedroom.
โอเคครับถึง My Bedroom แล้วนะ ครับ
This is Mike's bedroom. There is a desk in front of the window with a computer. There's an office chair and a shelf. There are books and many DVDs on the shelf. Next to the shelf is Mike's guitar. On the wall, behind the bed, there is a big poster. There is a lamp between the bed and the desk. Mike's jeans are on the bed. His sneakers are under the bed.
โอเคนะครับดีนะครับนะมีคลิปเสียงจะได้ให้นักเรียนฟังสำนวนของชาวต่างชาติซึ่งเวลาพูดเนี่ยครับพูดเร็วนะครับนะ คุณครูพี่นันเองก็ยังพูดได้ไม่เหมือนหรือว่า เปอร์เซ็นต์ที่จะคล้ายน้อยมากนะครับนะเพราะคุณครูพี่นันก็ไม่ได้มีประสบการณ์ในการไปเรียนเมืองนอกนะครับนะลูกนะเรียนแต่ในเมืองไทยโอเคครับเรามาแปลกันนะครับ This is my bedroom นี่คือนะครับนี่คือเห็นไหมครับใช้นำหน้าคำนามที่เป็นเอกพจน์นะครับนะ ห้องนอนหนึ่งห้องนะครับของไม้ apostrophe s แปลว่าของ This is the desk in front of the window with a computer.
There is โทษทีครับ there is ใช้นำหน้าคำนามที่เป็นเอกพจน์เหมือนกันนะครับ ตามมาด้วย a desk desk แปลว่าโต๊ะอย่างนี้นะครับ โต๊ะทำงานนะครับ แต่ table เนี่ยหมายถึงโต๊ะอย่างอื่นนะครับนะ แต่อย่างนี้เรียกว่า desk มีโต๊ะนะครับ โต๊ะทำงาน in front of the window อยู่ข้างหน้าของหน้าต่างนี่นะครับ หน้าต่าง The desk is in front of the window นะครับ โต๊ะนี้ with computer นะครับ มีคอมพิวเตอร์วางอยู่ด้วยนะครับ There is an office chair and a shelf. Office chair นะครับ ในที่นี้ office แปลว่าสำนักงานนะครับ office chair ก็คือเก้าอี้สำนักงานนะครับ เก้าอี้อย่างเงี้ยนะครับ เก้าอี้สำนักงาน มีเก้าอี้สำนักงานแล้วก็มีชั้นวางนะครับ นี่คือชั้นวาง shelf นะครับ There are books นะครับ ใช้ there are นะครับในกรณีที่คำนามเป็นพหูพจน์นะครับ มีหนังสือมากมาย and many DVD และก็มีแผ่น DVD เยอะแยะหลายแผ่น on the shelf อยู่ใน shelf นะครับ ทั้งหนังสือแล้วก็แผ่น DVD นี่คือคำแปลนะ นักเรียนมาดูคำแปลจากตรงนี้ได้เลย Next to the shelf is Mike guitar. ถัดไปจากหรือว่าใกล้ๆกันนะครับ ใกล้ๆกับ shelf นั้นก็มีนี่นะครับกีตาร์ของไม้นะครับ Mike's guitar. On the wall ส่วนที่ฝาผนังนั้นนะครับ behind the bed ด้านหลังเตียง แต่ว่าภาพคุณครูไปบังไว้แล้วนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับนะ ไม่ใช่ภาพตัวอักษรที่แปลเนี่ยไปบังอยู่นิดหนึ่ง ก็คือนะครับ There is a big poster มีโปสเตอร์ใบใหญ่อยู่หนึ่งใบนี่นะครับนะโปสเตอร์อยู่ตรงนี้ครับบังอยู่ There is a lamp มีโคมไฟนะครับ between อยู่ระหว่างเตียงนะครับ the bed and the desk ระหว่างเตียงและก็โต๊ะนี่เตียงนะครับนี่โต๊ะมีโคมไฟอยู่ระหว่าง เขาต้องการให้รู้คำ preposition ต่างๆนะครับนะ Mike's jeans นะครับกางเกงยีนของไมค์ are นะครับมีหลายตัวนะครับสองตัวขึ้นไป เติม s are on the bed วางอยู่บนเตียง His sneaker sneakers แปลรองเท้านะครับรองเท้าผ้าใบนะครับนี่รองเท้าผ้าใบ รองเท้าผ้าใบนี่เป็นคู่นะครับนะเพราะฉะนั้นก็เป็นพหูพจน์ are under the bed อยู่ใต้เตียง คุณครูพี่นันแปลคำศัพท์ให้นะครับนะ เพราะต้องการที่ให้นักเรียนรู้คำศัพท์ และก็รู้หลักการใช้ preposition นะครับ เพราะฉะนั้นในประโยคนี้ก็ในหน้านี้ก็จบนะครับนะ มาดูแบบฝึกหัดกันนะครับ language check check แปลว่าตรวจสอบหรือว่าทดสอบตรวจสอบกันนะครับนะ ตรวจสอบภาษาก็คือที่เราอ่านมาเมื่อกี้นะครับว่า The laptop is on the bed. Laptop แปลว่าโทรศัพท์หรือว่าคอมพิวเตอร์หรือว่าแท็บเล็ตอะไรพวกนี้นะครับนะเขาเรียก laptop.
หรือว่าโน้ตบุ๊กอะไรอย่างนี้นะครับนะ is on the bed วางอยู่บนเตียงใช่ไหมก็ false ไม่ใช่ There isn't a shelf with book นะครับไม่มี shelf วางหนังสือนะครับไม่มีชั้นวางหนังสือก็ผิดนะครับ The chair is behind the desk เก้าอี้นั้นวางอยู่หลังโต๊ะนะครับก็ผิดนะครับเพราะเก้าอี้วางอยู่หน้าโต๊ะ The jeans on the floor ยีนนะครับวางไว้แขวนไว้ที่ฝาผนังก็ผิดนะครับนะยีนนี่วางอยู่บนเตียง There isn't a TV There isn't แปลว่าไม่มีนะครับนะไม่มีทีวี TV set ก็คือชุดของทีวีในห้องก็ถูกต้องนะครับในห้องไม่มีชุดทีวีทีนี้มาดูหลักการ pronunciation คือการออกเสียงนะครับ pronunciation แปลว่าการออกเสียงก็มาฟังเสียงกันเลยนะครับจากเจ้าของภาษาเลยครับ
Page 57. Pronunciation. Listen and repeat. Notice the stress on the words.
Bedroom.
Kitchen.
Armchair.
Computer.
Garage.
Refrigerator.
โอเคนะครับนะการออกเสียงนี่นักเรียนฟังจากคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวคุณครูก็แปลให้นะครับแปลตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้คุณครูไม่ได้แปลให้ก็แปลสดๆเลยนะครับให้ฟังแล้วก็ให้อ่านตามนะครับสังเกต notice แปลว่าสังเกต the stress stress แปลว่าการเน้นนะครับ on the words เน้นคำนะครับนะก็คือตัวทึบๆนะครับตัว bold หรือเขาเรียกตัว bold นะก็คือตัวหนาตัวทึบเนี่ยคือเน้นคำ bedroom นะครับห้องนอน computer เน้นคำว่า pu เขาจะขีดเครื่องหมายอย่างนี้นะครับคำว่า stress เนี่ยก็ computer kitchen นะครับก็เน้นคำว่า kitchen garage เน้นคำว่า garage นะครับแปลว่าโรงรถนะครับ armchair เน้นคำว่า arm refrigerator ออกเสียงยากหน่อยนะครับคนนี้นะ refrigerator ก็เน้นคำว่า free นะครับ refrigerator ตู้เย็นโอเคครับมาต่อกันในส่วนนี้หลายส่วนนะครับนะของม.1 เนี่ย practice แปลว่าฝึกหัดหรือว่าแบบฝึกหัดนะครับ Ask and answer about your house ก็ถามและตอบเกี่ยวกับบ้านของคุณก็มีคลิปอีกนะครับฟังคลิปก่อนนะครับ
Page 57. Practice. Ask and answer about your house. 1.
Where's the computer?
It's on the desk.
2.
What's your favorite room?
The living room.
3.
Is there a mirror in your bedroom?
Yes, there is. No, there isn't.
4.
How many chairs are there in the kitchen?
There are four.
โอเคนะครับ A คุยกับ B นะครับ A ถามว่า Where is your computer? ก็แปลว่าคอมพิวเตอร์ของคุณอยู่ที่ไหน B ก็ตอบว่า It's on the desk มันวางอยู่บนโต๊ะ ครับข้อที่ 2 What's your favorite room? ห้องที่ชอบที่สุดของคุณคือห้องไหนนะครับ ก็ตอบว่า the living room ห้องนั่งเล่น Is there a mirror in your bedroom? Mirror นะครับ แปลว่ากระจก มีกระจกในห้องนอนของคุณไหม ก็ถ้ามีก็ตอบว่า yes, there is ถ้าไม่มีก็ no, there isn't นะครับ ข้อ 4 ถามว่า how many chairs are there in the kitchen? ในห้องครัวนั้นมีเก้าอี้กี่ตัวนะครับ ก็ตอบว่า there are four นะครับ there are ตามด้วยพหูพจน์นะครับ ถ้า there is ตามด้วยเอกพจน์ ก็มีมากกว่า 1 ตัวก็ใช้ there are โอเคนะครับ จบเลยนะ 57 ไปต่อนะ 58 เลยครับรวด
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.